เอายาหยังล่ะ
อันอิหยังอันผู้รู้ตาหำคูไหมครับ
เฮ้ย อย่าว่าเถอะ ตัวเป็นผัวมันตัวคือบ่สีดให้มันเองโลด
เอาก็ยังผมบ่กล้าสีผมบ่แม่นหมอเนาะ
เฒ่า
ว่า
เราก็แต่งงานกันมาหลายมื้อแล้วเดะ เจ้าบ่คิดสิเฮ็ดอิหยังแหน่บ่
เฮ็ดหยัง
เอ้า ก็เฮ็ดแนวผัวเมียเขาเฮ็ดกันนั่นแหม
เฮ็ด เฮ็ดหยังก็บอกมาติล่ะ
เอ้า ก็อันนั้นนะ อั่นผัวเมียเขาเฮ็ดกันแหม ออกกำลังกายนั่นแหม
โอ้ยรู้แล้วออกกำลังกายติ โอเคเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้นอนนอนนอนก่อนนอนก่อนมื้อนี้นอนก่อน
โอ๊ย ยามใดสิขึ้นมาน้อ นอนท่าจนว่าสิหลับแล้วนี่ ปานนั้นน่ะว่าสิพาออกกำลังกาย โอ้
มาแล้วสาวมาแล้วมาแล้วลุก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 
เอาเลยบ่อ้าย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยจัดนี่อุปกรณ์
ป๊า
นี่มันต้องเปิดเพลงสร้างบรรยากาศ นี่
อืม
เออ
จะเป็นโรแมนติกเนาะเจ้านะ
เอา ละเนาะพร้อมไปนี่
ข้อยพร้อมแต่โดนแล้ว
มามาหยุดเสียงก่อนหยุดเสียงก่อน พร้อมก่อนเลย
พร้อม
เออ
เขาต้องเฮ็ดนำบ่นี่
เฮ็ดแล้วเนาะ
โอ้เฮ็ดจั่งใด
เออหมุนไปขวาหมุนไปใส่
จั่งซี้ติ
เออ
มีวอร์มก่อนพร้อม
เออวอร์มก่อนแล้วเนาะ
เจ้านี่คักเนาะ
เฮ็ดเป็นมั้นี่
บ่แหล้วบ่เคยออกกำลังกายจักเทื่อแหม
โอ้ยตาย ก็ต้องวอร์มร่างกายก่อนเนี่ย
เหยียดขาพร้อม
เออเหยียดแล้วเนาะ เออ นี่ทานอีกแล้วเนี่ย นี่ทานอีกแล้วเนี่ย
เอาออกเลย
เออออกอยู่นี่
แทงเข่าพร้อม
เออ
โอ้
จุ่มสินดีๆได้หน่อยมันสิโฟดิ อันนี้ละ
กระโดดตบน้ำเถากระโดดตบน้ำเถา
ว่าเถียงว่าสิฟังสิ
เออบ่ฟังดอก โอ้
ไม่ได้รับนี่แล้วเนาะ
แข็งแรงเนาะเจ้าเนาะ
เออ
แต่ว่าข่อยเริ่มเมื่อยแล้วว่ะ เอาไปอ้าย เริ่มไปนี่
เอาเริ่มแล้วนี่ นี่ล่ะนี่
เริ่มอิหยังของเจ้านี่ข่อยเมื่อยแล้วเด้นี่
อุ้ยเมื่อยหยังมันกำลังได้ฟิวเลยเนี่ย เฮ็ดไปเลยเฮ็ดจนกว่าเจ้าสิพอใจพุ่นน่ะ
พอใจหยัง
เอาแค่นี้ได้ออกกำลังกายดิ
อันนี้บ่ออกกำลังกายของเจ้านี่
เออ
จะหมายถึงอันนี้นี่บ่
เออ
โอ้ยหนีหนีหนีไปไปไป
เอา เออเออ
ไปเจ้ามันบ่มีประโยชน์หยังซะบอก
เอา
พ่อกันยามึงไป
โอ้
โอ๊ย กูละท่าบักโดนจะเป็นซื่อคักซื่อแน่
ยเนาะ
กูว่ามันสิฮู้จัก
ตาย มันนั่นว่าจะออกกำลังกาย
ซื่อก็ซื่อพ่อซื่อพ่อ
มันนั่นว่าจะออกกำลังกาย พาเห็ดแล้วก็จม มันเงือดตายมันแท้ อารมณ์เสียอารมณ์เสีย ไปดอก
เฮ้ย คนอิหยังซื่อมาซื่อคักซื่อแน่ กูก็ว่ามันสิฮู้จัก ล้อกูเมียทิ้งซื่อบัก ภาคยันยางเอ้ย บักควายทำ จนบ่มีประโยชน์
โอ้ฮ้อนตายมันแต่ประเทศทั้งประเทศไทยเอ้ย
โอ้ เป็นจั่งใดน้อ
คือเก่าละ
โอ้ ข้าวใหม่ปลามันคือสิจัดหนักหมดค่ำหมดคืนเนาะนี่น้อ
จัดอิหยัง
อ้อถามคือน้อ
โอ้ย มื้อคืนนี่ก็เฮ็ดอยู่แล้ว เฮ็ดจนพู้นแล้วจนเหี่ยแตกเหี่ยเตียนพู้นแล้ว
โอ้
อันนั้นยังสิมาจมให้เฮาอยู่
ฮ้วย เฮ็ดให้ปานนั้นยังจ่มอีกอยู่ติ
เฮาก็จมอยู่เว้าแล้วก็ ศูนย์จมสิเป็นสิตาย
ป้า
เฮาจักสิเฮ็ดจั่งใดหรอ
ป้า
ว่าแต่เจ้าเฮ็ดท่าใดล่ะพ่อเสี่ยว
เออ
เฮ้ยออกกำลังกายพุ่นละ ท่านี้
อ้อ
ท่านี้เนี่ยท่านี้เนี่ยท่านี้เพิ่งกระโดดตบพุ่นน่ะ
เออ เออ
หลายท่าเฮ็ดมื้อคืนนี่
โอ้ยเฒ่าห่า ที่เมียเจ้าหมายถึงน่ะบ่แม่นออกกำลังกายแบบนี้ เขาหมายถึงอยากให้เจ้าฉีดยาให้
ฉีดยา
เออ
ยาหยังยาข่อยสิเอามาแต่ไสมาฉีดให้เลานั่น
โอ้ยก็นำพ่อชายมันมีซุคนนั่นล่ะ
เออ
บ่ แล้วมันชื่อยาอิหยัง
เอ้า ก็ยาผู้รู้ตาหำคูนเด้
ผู้รู้ตามกู
อืม
แม่น
ซื้อไหม
ไปเฝ้าไปฉีดให้เลา
ซั้นเดี๋ยวข่อยสิไปหามาฉีดให้เลาเด้อซั้นนะ
เออ
เออไป
อย่าลืมไปหามาฉีดให้เลา เทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ
แม่น
เซาหายจัดปัด
อ๋อ
บ่จ่มบ่ด่า เชื่อเรานี่หมอ อันนี้ฉีดให้ซุคืนนั่นล่ะ ไปไป เราขอตัวกลับก่อน
โอเคไป
เออ
เดี๋ยวสิมาหา
ฟ้าวไปจัดให้เด้อ
โอเคเดี๋ยวสิมาหาฉีดให้เลาดอก
เออ เออ
ไปขอบใจอะไรขอบใจอะไร
ไปไปกลับแล้ว เออ
ซื้อยามันคืออันนี้แต่วะ หำกู <laughs> ซื้อไหม
ฮะ นกแก้วเบิดก็ดีเถอะวะ
มียาขายบ่เนี่ย
ยาหยังนี่
เอาอันอิหยังอัน ผู้รู้ตาหำคูณแหม
กูเอาไว้ฉีดกับเมียอยู่
แบ่งให้จักหน่อยบ่ได้ติ
ห่วย มาแบ่งหยังนี่ของไผของมันตัวเนาะ
เออไปด้วยกันนะ ตัวนี้ก็ บ่ได้
เออเอา อิหยังวะ ว่าหาขอแบ่งกันเนาะ
ห้างวะ เกี่ยวอยู่ดีๆไหมเฮ้ย
ห่วย เบิ่งมันดีแท้รถเกี่ยวนี่
เอา ไปยังไงบ้างได้เดี๋ยวนี้
อัน ตูมียาขายบ่
ยาอีหยังวะ
อันยาผู้รู้ตามคูณแหม เฮาว่าสิเอาไปฉีดให้เมียนี่แหม
มีอยู่แล้ว แต่ว่าเขาขายให้บ่ได้ดอกเขาไปฉีดให้เมียคือกัน มีแต่แนวแก้ล่ะเอาวะ
โอ้ยบ่ได้เฮาเซาโดนแล้วนั่นน่ะเฮาเซาโดนแล้วเฮาเซาโดนแล้ว
จักหน่อยมา
โอ้ยบ่ มึงเบิ่งหุ่นมันนี่เป็นเพีย
โอ้ยนี่แหละลดหุ่นแหละ
เออเอาเออจังซั่นล่ะบ่หยังมาหาตัวนี้ล่ะ
เนี่ยไป
เออ
สิซ่อมรถต่อ
เออเอา
มีแต่แนวแก้นี่เนี่ย
นำไผก็บ่มี นำหมอมีสิมีบ่น้อยาผู้รู้ตา หำคูนี่แหม โทรเบิ่งกันนะ โอ้ฮัลโหลครับ หมอเมบ่นี่ ว่างบ่น้อ อ๋อครับอันมาฉีดยาให้เมียผมในเบียง อ๋อครับครับครับโอเคครับผมครับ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  เฮ้ย บ้านนี้ละบ้าน เศร้าไปช่วง
แม่นหลังนี่บ่ อยู่เฮียนบ่น้อนี่ อัน อยู่บ่วะ โอ้ย
เอ้า
เอาล่ะ แม่นไผเป็นหยังล่ะ
เมียผมกับเราจมว่าอยากฉีดยาพะนะผมก็บ่กล้าฉีดให้แล้วผมบ่เป็นหมอเนาะ
เอายาหยังล่ะ
อันอิหยังอันผู้รู้ตาหำคูไหมครับ
เฮ้ย อย่าว่าเถอะ ตัวเป็นผัวมันตัวคือบ่ฉีดให้มันเองโลด
เอ้าก็ยังผมบ่กล้าฉีดผมบ่แม่นหมอเนาะ
ตัวแน่ใจติสิให้หมอฉีดให้นี่
แน่ใจครับ ฉีดให้แล้วนี่จมอู้ผมละ เบิดอารมณ์
เอาคั่นน่ะโอเคคั่นน่ะเดี๋ยวหมอไปฉีดให้
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
เออเอาเออถ่ายอยู่นี่ละ
ครับครับครับ
โอ้แบบนี้ก็ดีตัวละ เฮ้ย
เอาหมอ มาหยังค่ะ
เอา กับผัวเจ้าดิ มาให้ข่อยฉีดยา ผู้รู้ตาหำคู่ให้เจ้าไหม
มาสร้างว่าแท้
เอา
มันแม่นอีหลีอยู่บ่หมอ
เอากะอีหลีตัวกะถามผัวเจ้าเบิ่งปัง
เฒ่า สิให้หมอฉีดให้ข่อยอีหลีบ่เนี่ย
แม่นฉีดโลด มันจังสิได้สวงได้เศร้า
นั่น
คือสิหมดปัญญาคักเนาะเฒ่าห่า
แค่สั่นฉีดเลยเนาะ
จ้าหมอ
มา หมอจัดการให้นี่ นี่ มาของไผนี่ มา มา
โอ๊ยเจ็บหมอ โอ้หมอก็เจ็บเนี่ยโอ้หมอ
โอ้ผิดครับ
โอ้เป็นตาเจ็บคักแท้ ไปได้เท้าเจ็บคักอยู่บ่
โอ๊ยเจ็บคักอยู่อ้ายเข็มตู้บ่คักเลย
เข็มตู้
โอ้
โอ้ ไปเลยนะครับคุณหมอ
เอา เสร็จแล้ว คือสิเศร้าไปหลายมื้ออยู่ดอกบัดนี้
โอ้ครับอันครับคุณหลายๆได้ครับหมอ ว่าแต่จักบาทแล้วครับนี่
โอ้ย กอบกล้วยเดียวกัน หมอบ่น้ำดอก กลับก่อนได้อกันนะ
ครับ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 
เออไป
โอ้ ไหวป่ะนี่หมอไหวป่ะนี่
ไหว ไปรักษาบ้านอื่นต่อก่อน
ครับครับ
โอเค
เออหมอซุมื้อนี้ก็ดีเนาะ มาบริการฮอดเฮียนฮอดซานฉีดยาแล้วบ่เอาฮอดเงิน เอ้า เป็นได้แน่เท่านี้
ก็ดีอยู่ แต่ข่อยอยากให้เจ้าฉีดให้แหม บ่ได้อยากให้คนอื่นฉีดให้
เจ้าก็หาเว้าไปทั่วไปทีบเนาะข่อยบ่แม่นหมอข่อยสิฉีดให้เจ้าจังได๋
โอ้ยเจ้าก็จังแม่นปึกเนาะเฒ่านี่
เอ้า ตาย จมบ่เซา หมอยาดีบ่นี่เฮ้ย